สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูนนทพจน์ บรรพโตนะครับหรือครูโอ๊ตนะครับ จะมาสอนนักเรียนเรื่อง ห้องครัวนะครับ โดยใช้สื่อการสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับในการสอนนะครับ เรามาเริ่มรู้จักห้องครัวกันก่อนนะครับ ห้องครัว นะครับเป็นห้องที่ ทุกบ้านจะต้องมีนะครับ ดูได้นะครับ ห้องครัวบ้านไหนก็จะต้องมีห้องครัว เพราะว่าใช้ในการประกอบอาหารนะครับ ห้องครัวนะครับคือห้องที่ใช้ประกอบอาหารมักจะแยกออกจากห้องอื่นๆในบ้านนะครับ เพื่อป้องกันกลิ่นอาหารรบกวนภายในบ้าน มักมีอุปกรณ์ทำอาหารอยู่ในห้องครัว เช่นเตาแก๊ส ตู้เย็น กระทะ ตะหลิว จานชาม ช้อนหรือว่าส้อมนะครับ อุปกรณ์พวกนี้จะอยู่ในห้องครัวนะครับ อันนี้คือห้องครัวของบางบ้านนะครับ ก็คือห้องครัวเราจะจัดให้เป็นระเบียบแบบนี้ มีที่ทำอาหาร นะครับ มีอ่างล้าง มีเครื่องดูดควัน มีอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ อันนี้คือห้องครัวที่สวยงามนะครับ อันนี้ครับห้องครัวมีโต๊ะรับประทานอาหารอยู่ในห้องครัวนะครับ ทำอาหารเสร็จแล้วก็ทานอาหารได้เลยอยู่ในห้องครัวนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างห้องครัวที่ไม่ได้สุขลักษณะไม่ได้มาตรฐานนะครับ หรือว่าห้องครัวที่สกปรกนะครับ ไม่เหมาะแก่การทำอาหาร เพราะว่าการทำอาหารนั้นจะต้องห้องครัวสะอาดนะครับ เพื่อสุขภาพอนามัยของนักเรียนที่ดีนะครับ อันนี้คือห้องครัวตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ เมื่อเราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องเก็บล้างให้หมดเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับ นี่คือตัวอย่างของห้องครัวที่ไม่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ แม่ครัวที่ดีพ่อครัวที่ดีนะครับทำอาหารเสร็จแล้วเราจะต้อง ทำความสะอาดอุปกรณ์ทำอาหารให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ปล่อยให้เลอะเทอะเพื่อไม่ให้เป็นสิ่งสะสมของเชื้อโรคนะครับ ต่อไปนะครับหลักการทำความสะอาดห้องครัวนะครับ มีหลักสำคัญในการทำความสะอาด 5 ข้อดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ 1. ไม่วางสิ่งของกีดขวางทางเดินนะครับ ห้องครัวจะต้องไม่มีสิ่งของกีดขวางทางเดินในระหว่างเราทำอาหารนะครับ เราจะไม่มีสิ่งของที่กีดขวางทางเดินนะครับ 2. จัดวางตู้กับข้าวโต๊ะอาหารถังขยะ และเตาสำหรับปรุงอาหาร ให้เป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะนะครับ เมื่อกี้เรามีตัวอย่างห้องครัวที่ไม่ดีให้ดูแล้ว อันนั้นคือการวางไม่ดีเลยนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูภาพตัวอย่างห้องครัวห้องแรกที่ถูกสุขลักษณะนะครับ วางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ 3. จัดวางอุปกรณ์และเครื่องปรุงต่างๆให้เป็นหมวดหมู่แยกขนาดประเภทให้สะดวกต่อการหยิบใช้นะครับเรารู้อยู่แล้วการมีห้องครัวจะต้องมีการประกอบอาหารเพราะนั้นเราต้องวางอุปกรณ์และเครื่องปรุงอาหารต่างๆให้เป็นหมวดหมู่แยกขนาดและประเภทให้มันสะดวกต่อการหยิบใช้นะครับอันนี้คือหัวข้อสำคัญของ ห้องครัวนะครับของการประกอบอาหารด้วยนะครับ 4. จัดวางที่รองรับเศษอาหารในที่ที่เหมาะสมและนำไปทิ้งทุกวันเศษอาหารนะครับไม่สามารถค้างคืนได้ค้างคืนได้มันจะทำให้เน่าให้เสียนะครับเป็นสิ่งสะสมของเชื้อโรคเมื่อเราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องนำเศษอาหารไปทิ้งทุกวันนะครับต้องไปทิ้งทุกวันเพื่อไม่ให้เป็นสิ่งสะสมของเชื้อโรคหรือว่าเพื่อให้เกิดการเน่าเสียทำให้เกิดเชื้อโรคนะครับ และข้อ 5 ทำความสะอาดและจัดระเบียบห้องครัวทุกวัน ห้องครัวเป็นห้องเดียวที่ต้องเมื่อทำอาหารเสร็จแล้วต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับเพื่อให้ปลอดภัยนะครับปราศจากเชื้อโรคนะครับ เพื่อสุขอนามัยของที่ดีของเราด้วยนะครับนี่คือหลักการทำความสะอาดห้องครัวทั้ง5ข้อนะครับ ต่อไปเป็นการทำความสะอาดเตาแก๊ส เตาแก๊สทุกบ้านนะครับจะต้องอยู่ในห้องครัวอยู่แล้วนะครับเตาปัจจุบันนั้นมีหลายแบบได้แก่เตาถ่านเตาแก๊สและเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับซึ่งหลังจากใช้งานแล้วควรทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนี่คือการทำความสะอาดเตานะครับ ขั้นตอนการทำความสะอาดเตาแต่ละชนิดนะครับเราเริ่มกันที่เตาแก๊สก่อนนะฮะ เราเริ่มกันที่เตาแก๊สก่อนเตาแก๊สก็คือเนี่ยนะครับรูปที่เราวงให้เตาแก๊สนะครับนี่เตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สนะครับการทำความสะอาดก็คือ1เราต้องปิดแก๊สก่อนนะครับ เราต้องปิดแก๊สก่อนนะครับ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานเช็ดบนเตาให้สะอาดเราใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้ผ้าอย่างเดียวเช็ดไม่ออกต้องใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานด้วยเพื่อขจัดคราบมันต่างๆนะครับ 2ใช้แปรงขนอ่อนทำความสะอาด ถาดรองเตาสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับล้างน้ำสะอาดผึ่งแดดและเก็บให้แห้ง อันนี้ก็ต้องทำความสะอาดถาดรองเตาด้านล่างด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าดูภาพที่2นะครับเตา แม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้คือเตาแม่เหล็กไฟฟ้าบางบ้านเริ่มใช้แล้วนะครับมันจะเป็น อินฟราเรดจะเป็นอินฟราเรดนะฮะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าวิธีการทำสะอาดคือปิดสวิตช์และถอดปลั๊กใช้ผ้าชุบน้ำผสมน้ำยาล้างจานเช็ดพอหมาดๆเห็นไหมครับต้องใช้น้ำยาล้างจานด้วยเพื่อล้างคราบมันออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วโรยผงเบกกิ้งโซดาลงบนเตาแล้วใช้ผ้า ในข้อที่1คลุมพื้นที่เตาทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะครับ ใช้ นะครับแล้วก็3นำผ้าที่คลุมเตาออก บิดน้ำพอหมาดๆแล้วเช็ด ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้ง นี่คือการทำสะอาดเตาแม่เหล็กนะครับ สุดท้ายเตาถ่านนะครับ ที่ผมวงภาพอยู่นะครับ อันนี้ บางบ้านที่ไม่มีแก๊สไม่มีเตาอินฟราเรดไม่มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้ายังใช้อยู่นะครับ ก็ เป็นเตาถ่านนะครับ เตาถ่านเป็นเตาที่ประหยัดพลังงานที่สุดนะครับ ไม่เสียค่าไฟฟ้าไม่เสียค่าแก๊สใช้ถ่านซึ่งถ่านราคาถูกนะครับ ก็คือเตาถ่านเมื่อเตาถ่านคลายความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนตักถ่านจากเตา ตักถ่านและขี้เถ้าออกให้หมดนำไปทิ้งนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งปัดฝุ่นขอบเตารอบๆทำให้เตาสะอาดแค่นี้เองครับ ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องอะไรนะครับ เตาถ่านนะครับทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยนะครับ ดูต่อไปนะครับ การทำความสะอาดตู้เย็นตู้เย็นก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่อยู่ในครัวเหมือนกันนะครับ วิธีการทำความสะอาดตู้เย็นก็คือ นะครับ เมื่อตู้เย็นใช้ไประยะหนึ่งตู้เย็นจะสกปรกจึงควรทำความสะอาดตู้เย็นอยู่เสมอนะครับ ขั้นตอนการทำความสะอาดตู้เย็นมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเลยเราจะต้องถอดปลั๊ก แล้วนำอาหารที่อยู่ในตู้เย็นออกมาก่อน เพราะว่าอาหารที่แช่แข็งเนี่ย จะอยู่ในตู้เย็นในขณะล้างไม่ได้นะครับสอง ถอดชั้นวางสิ่งของต่างๆออกไปล้างแล้วผึ่งแดดหรือเช็ดให้แห้ง ชั้นต่างๆในตู้เย็นเราต้องถอดให้สะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนำไปล้างแล้วก็ผึ่งแดดหรือเช็ดให้แห้ง 3ใช้ฟองน้ำชุบน้ำอุ่นๆบิดหมาดๆเช็ดภายในตู้เย็นให้สะอาด ใช้ฟองน้ำนะครับ อย่าไปใช้ผ้าเปียกเพราะว่าผ้าเปียกมีน้ำอาจจะทำให้น้ำไปโดนรอยรั่วตู้เย็นต่างๆ อาจทำให้เกิดไฟช็อตได้นะครับ 4. ประกอบชั้นวางเข้าที่เดิม จากนั้นจัดวางอาหารและเสียบปลั๊กตู้เย็นให้เหมือนเดิม นะครับ นี่คือการเสร็จขั้น